ไปก่อนชาวบ้านทางผ่านทางเยอะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ้าอะไรของมึงเนี่ย
มีนานแล้วนะ
มันเข้ากันมา มาแบบมามองเฉยๆมองเหมือนจะมาคุกคามเรา
ชี้สูง อ่า
เมื่อเช้าเขาเข้ามาอีกครับ
ไม่เข้าอยู่แค่ข้างหน้าแต่มามามองแบบหาเรื่องอ่ะ
อ๋อ
เออสี่สี่รอบอ่ะแล้วก็ไป
สี่รอบเลย
กี่รอบเลยครับ
มาวนๆไปแถวเนี้ยแล้วก็ไป
ขับบนรถเขาได้จอดไหมครับ
จอดอยู่ข้างหน้านี่
อ๋อแล้วเขาได้พูดอะไรไหม
ไม่ไม่
ไม่ได้พูดนะ
เพราะคนมันเยอะไงมาเช้าคนเยอะ
แล้วเราได้โทรแจ้งเจ้าที่ตำรวจป่ะ
อ๋อ
ยังไม่ได้โทรเลย
ตอนที่เขามาหน้าร้านตอนนี้เรากลัวไหมครับ
กลัวสิทุกวันนี้ปิดร้านไวกว่าเดิมแล้ว
กลัว อ๋อปิดร้านไว้เพราะเขาเลยใช่ไหมครับ
ก็กลัวเขา
ปกติปิดกี่โมง
สี่ทุ่มแล้วนี่ไม่ถึงแล้ว
อืม
ก็อยู่ถ้าหลานสองคนมีแต่ผู้หญิงไง
อืม
แล้วก็กลัวน่ะ
แล้วครั้งนี้ที่เขาทำเป็นครั้งที่ประมาณเท่าไหร่พี่พอจำได้ไหมครับ
บ้านเราอะนะ
ใช่ครับ
มันมันยังไงวะหมิว หลายรอบ
หลายรอบแล้วนะอืม
มันทำ
เป็นเป็นคนที่น่ากลัวนะครับ
ใช่เพราะมันไม่ได้ตีแต่บ้านเราไง
ครับ
เออพวกวัยรุ่นบางครั้งก็โดนเหมือนกัน
อ๋อ
เห็นใครมันก็ตี
ผมมั่งไล่ตีแม่ผมมั่ง
อืม
ไล่ไล่แบบว่าไล่ผมวิ่งวิ่งจนว่าวิ่งสุดชีวิตแล้วครับ
อืม
บางทีก็วิ่งหนีไม่พ้นครับ
แล้วถามไหมเขาทำเพื่ออะไร
ผมก็ถามครับ
อืม
ผมก็ถามว่าทำเพื่ออะไรเขาบอกว่าทำเฉยๆเอ้าผมบอกแล้วทำผมทำไมล่ะ
อืม
ผมก็ ทำก็บอกทำเล่นๆเฉยๆครับเอ้าผมบอกผมลูกไหมล่ะผมก็ถามเขาบอกว่ามึงไม่ใช่ลูกกูอ้าว
อ่า อืม
ผมบอกพูดอย่างงี้ไปอยู่บ้านย่าก็ไปเถอะ
อืม
ทีนี้เขาบอกไปก็ได้
อืม
ผมก็บอกแล้วตอนตกกลางคืนมาก็กลับมาครับ
อืม
ที่หนักสุดนี่ที่พ่อเราทำร้ายนี่คือโดนอะไรบ้างครับ
บางทีก็ โดนเหล็กแทงหน้าอกมาครับ
อืม
บางทีก็เอาค้อนปาผมมั่ง
อืม
ถูกไหม
เกือบถูกครับค้อนแต่เหล็กกระโดนแล้วก็เอามีดไล่ฟันผมมั่งครับ
สาเหตุเกิดจากอะไร
ผมก็ไม่รู้ครับ
เขาเสพไหม
เสพน่าจะเสพนะครับ
แล้วแม่ล่ะแม่เคยถูกทำร้ายไหม
แม่ช้ำหมดทั้งตัวครับ
แล้วแม่ก็ยังอยู่
แม่ก็ต้องอยู่แล้วครับเพราะบ้านแม่ผมไม่มีที่จะไปครับ
อันนี้บ้านพ่อหรือบ้านแม่
บ้านแม่ครับ
แล้วพ่ออยู่ไหนอะ
บ้านพ่อผมก็อยู่ตรงที่ว่าเขาเข้าไปกันเมื่อวานเนี่ยครับ
เราอยากให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าทางอันนี้เขานำตัวไปรักษาไหมครับ
อยากครับ อยากให้กินยารักษาครับ
ที่ ใช่
จะได้อยู่ได้สงบสงบครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ
หมู่บ้านนี้